เข้าสู่ช่วง Talk in Trend แต่มาย้ำให้นะคะคุณผู้ชมที่อยากชม อยากชิมนะคะ อยากชมด้วยชิมด้วยนะคะโกปีชาร์ปแบบฟรีๆ สิบ สายแรกที่โทรเข้าไปยังทันนะคะ โทรเข้าไปตอนนี้ที่ร้านโกปีเดอะภูเก็ต ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า นั่นเองนะคะ และขอบคุณ แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ตด้วยกับเงื่อนไขดีๆ ตอนนี้ที่มอบให้ในการเป็นเจ้าของบ้านสวยเห็นวิวบนเขาอะนะคะ แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ตเงื่อนไขดีๆกว่า สามแสน บาท ตอนนี้เหลือ ห้า หลังเท่านั้น รีบติดต่อไปนะคะที่ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด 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 Talk in Trend วันนี้ติดตามเรื่องราวของสมาคมเพื่อนเตือนภัยนั่นเองค่ะ วันนี้มีทั้งท่านประธานนะคะแล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการต่างๆ มานั่งคุยกับเรานะคะ ท่านแรกคุณสรันพักตันติวงศ์ไพศาลนะคะ คุณจูนั่นเอง ประชาสัมพันธ์สมาคมเพื่อนเตือนภัยและประธานสมาคมเพื่อนเตือนภัยจังหวัดภูเก็ตนะ
ประธานเพื่อนเตือนภัยภูเก็ตค่ะ
อ๋อประธานเพื่อนเตือนภัยภูเก็ตนะคะ ท่านต่อมาคุณบุญยงบุรีรักษ์นะคะ ประธานสมาคมเพื่อนเตือนภัยอำเภอถลาง
ครับ
นะคะ คุณนิรุตสาริยานะคะ ของเพื่อนเตือนภัยอำเภอกระทู้
อำเภอกระทู้ครับ
ค่ะ และท่านสุดท้ายคุณวิทูลลาดตะเวนนะคะ รองประธานและเลขาจากอำเภอกระทู้มาด้วยกันสองท่าน
ครับใช่ครับ
นะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดีและขอต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสี่ท่านสู่รายการ Niya Talk นะคะ
ค่ะ
คือบางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไม่มีด้วยเหรอเพื่อนเตือนภัยคืออะไร
อืม
จัดตั้งขึ้นมายังไงมี
ค่ะ
มีความเป็นมายังไงคะอืม
ค่ะ คือนับจากปี สี่เจ็ด ที่บ้านเราเจอสึนามิเมื่อเดือนธันวาคมวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ จากนั้นไปอีกประมาณปี สี่สิบเก้า
ค่ะ
โดยกสทในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันเป็นกสทช
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ซึ่งได้จัดตั้งขึ้น ก็ได้มีการรวบรวมเอาพนักงานวิทยุสมัครเล่นนะคะ ที่ผ่านการอบรมแล้วก็สอบจากกสทชเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไปรวมกันแล้วก็ประชุมกันที่หาดใหญ่ แล้วก็ตั้งเป็นประธานของแต่ละจังหวัดขึ้นมา
ค่ะ
สิบสี่จังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นรุ่นก่อตั้งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรุ่นก่อตั้งของเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยภาคใต้ในสมัยนั้น
ค่ะ
นั่นก็คือเริ่มเริ่มจากตรงนั้น
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยประธานเพื่อนเตือนภัยของแต่ละจังหวัดก็จะกลับมายังจังหวัดตัวเอง แล้วก็
สิบสี่คนคือจังหวัดละคนเหรอคะตอนนั้น
จังหวัดละหนึ่งคน ทั้งหมดสิบสี่
อืม
คนนะคะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อกลับมาแล้วก็มาสร้างเครือข่ายภายในจังหวัด อย่างจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีทั้งหมด สาม อำเภอ แล้วก็จะมีอำเภอเมืองอำเภอถลาง
ค่ะ
แล้วก็อำเภอกระทู้
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะมีประธานเพื่อนเตือนภัยอำเภอถลางนะคะคุณบุญยงบุรีรักษ์
ค่ะ
แล้วก็ประธานเพื่อนเตือนภัยอำเภอกระทู้นะคะ
ค่ะ อำเภอกระทู้
คุณนิรุตสาริยา
ค่ะ
ก็จะเป็นเป็นแกนนำในระดับอำเภอที่เราวางระบบกันเอาไว้
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยขออนุญาตเรียกพี่จูตอนแรกมีแต่พี่จูคนเดียว
นะคะ ได้ ได้
ใช่ไหมคะมามาจากหาดใหญ่แล้วก็มาคนเดียว
จ้ะ อือฮึ
อีกที่เหลือมายังไงอ๋ออย่างคุณบุญยงตอนนั้นเข้ามายังไงคะ
มาสร้างค่ะ
คือตอนนั้นนะนะครับ หลังจากที่ว่าพี่จูไปไปไปสัมมนาไปสัมมนา แกนนำเพื่อนเตือนภัยนะครับสิบสี่จังหวัดแล้วทีนี้ก็พี่จูก็ได้มาชักชวนนะครับมาชักชวนให้
ค่ะ
คนที่มีจิตอาสาจริงๆนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนเตือนภัยในจังหวัดภูเก็ตนะครับเราพยายามชักชวนกันปากต่อปากครับ
ค่ะ ค่ะ คุณบุญยงก็ได้ยินพอรู้เรื่องก็มาสมัครมาร่วมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วแล้วแล้วของเราต้องไปเซตทีมของเราเองอีกหรือเปล่าคะ
ครับถูกต้องครับก็คือในในในส่วนของอำเภอถลางนะครับ หลังจากที่ว่าจังหวัดเนี่ยเอ่อเซต ของระดับอำเภอแล้วนะครับ
ค่ะ
ระดับผู้นำอำเภอแล้วเนี่ยคือทางอำเภอเนี่ยเราก็ต้องมีสมาชิกนะครับสมาชิกในในส่วนของอำเภอเพื่อที่จะทำงานทำงานในในส่วนของอำเภอนะครับแล้วก็ส่งมายังจังหวัด
ค่ะ ของของอำเภอถลางมีเยอะไหมคะประมาณ
ครับผม ของอำเภอถลางตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบอะครับ
ค่ะ คือทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ต้องใช้วิทยุ
ใช่ครับถูกต้องครับ
สมัครเล่นหมดเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อ ของคุณนิรุตล่ะคะ ตอนนั้นเข้ามายังไงคะ
ก็ก็ก็ในส่วนของกรมลานี่เขามีเป็นศูนย์เฝ้าระวังภัยระดับท้องถิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้ เวลามีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันได้เฉพาะในท้องถิ่นมันไม่กว้างออกไปทีนี้พอดีเจอท่านพี่โจนี่แหละ
ค่ะ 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 ค่ะ
ชักชวนว่าเออในเมื่อเราทำระดับท้องถิ่นอยู่แล้วเรามาพัฒนาให้เป็นระดับระดับจังหวัดเลยดีกว่ามีอะไรได้ได้ประสานงานกันได้
ค่ะ ค่ะ ก็ของคุณนิรุตก็เข้ามา ในส่วนของพื้นที่กระทู้
ค่ะ
แล้วก็เวลาประสานงานกันอย่างอย่างพี่จูอาดูในส่วนของจังหวัด แล้วพอจะแยกย่อยไปตามอำเภอต่างๆ หรือพื้นที่หรือชุมชนต่างๆ มันมันไปยังไงคะการทำงานไปยังไง
เราเราใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะ
ร่วมด้วยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของเอ่อชุมชนในเรื่องของไลน์ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของวิทยุสื่อสาร
ค่ะ อ๋อมีไลน์กลุ่ม
ซึ่งซึ่งเรา ไลน์กลุ่มด้วยไลน์กลุ่มของเพื่อนเตือนภัยซึ่งซึ่งแต่ละจังหวัดเขาจะมีไลน์กลุ่มของเพื่อนเตือนภัยกันเอาไว้อย่างภูเก็ตก็จะมี
ค่ะ
ไลน์กลุ่มของเพื่อนเตือนภัยภูเก็ตของพังงาก็มีของพังงากระบี่
อื ม
นราธิวาสยะลานะคะก็ก็จะมีของเขาไป
ค่ะ คือคือ แต่ละจังหวัดเองเขาก็ยังต้องโคร่วมกันไหมคะนอกจากแต่ละอำเภอ
โคร่วมกันประสานกันก็จะมี center อยู่นั่นก็คือสมาคมเพื่อเตือนภัยจะเป็น center ก็จะดูแลทั้ง
ค่ะ
สิบสี่ จังหวัดเนี่ยค่ะมีอะไรก็จะประสานกันภายในตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ของคุณวิทูลตอนนั้นเข้ามายังไงคะอืม
ก็ ทีแรก ก็มาตั้งกลุ่มกับพี่นิรุตนี่แหละครับเป็นสรพศูนย์เฝ้าระวังภัยกำมะลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่
อ๋อของเราเริ่มมาจากกำมะลาก่อน
กำมะลาก่อนกำมะลาก่อน
ทีนี้ก็มาเข้ากลุ่มกับของพี่จูเพื่อเตือนภัย ภาครัฐที่นั้น
ในพื้นที่นะคะพอเขารู้ว่ามีกลุ่มแบบนี้เขาตอบรับยังไงคะในถลางในกระทู้เขาเขาตอบรับยังไง
ก็ดีดีดีมากเลยทีเดียวดีมากเลย
อืม
อย่างอย่างที่หน่วยงานของของอำเภออ่าของตำบลกุมาลานี่นะ
ค่ะ
ทางอบต ทางสถานีตำรวจนี่เขาให้ความร่วมมือดีมากเลยเวลามีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเวลาเรียกประชุมมันเขาเขาจะมาทันทีเลย โดยโดยเฉพาะกุมาลาเนี่ยนะท่านผู้กำกับนะคือ พลตำรวจเอกหม่อมหลวงพระราชจักรจักรพันธ์นี้นะ
ค่ะ
ท่านท่านให้ความร่วมมือแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดมีการประชุมหรือว่าตั้งวอร์รูมขึ้นมาเนี่ยเนี่ย ท่านจะเป็นตัวอันดับหนึ่งนะที่เป็นเขาเรียกว่า ลักษณะคล้ายๆเป็นเป็นผู้นำบัญชาการทั้งหมดอะเขาเรียกผู้บัญชาการเหตุการณ์ทั้งหมดอะ
ค่ะ
ก็เรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกทั้งหลายนี่แหละมานั่งประชุมกันว่าเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงแต่ละคนจะอยู่จุดไหนหน่วยไหนรับผิดชอบอะไรทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วองค์กรนี้วัตถุประสงค์หลักๆเพื่ออะไรยังไงบ้างคะ
หลักๆก็คือเพื่อเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เรามีการมีการดึงเอาพนักงานวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมาทำการอบรมกัน สอง วัน
ค่ะ
นะคะ เมื่อปีที่ผ่านมาปี สองสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งอาศัยงบประมาณจากหน่วยงานองค์กรท้องถิ่นเนี่ยค่ะจัดในช่วงเวลานั้นก็จะมีอยู่ร่วมประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคน ซึ่งมาจากทั้ง สาม อำเภอ
ค่ะ
คนเหล่านี้ก็จะมีจิตอาสามาเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของการเตือนภัยโดยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
เวลานั้นเราจะมีการอบรมด้วย แล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปกัน โดยการลิงก์
ค่ะ
video conference ไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
อืม ค่ะ
ซึ่งท่านผอ.ท่านก็สนับสนุนตรงนี้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นการส่งข้อมูลข่าวสารระหว่างพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยส่งไปยังศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อศูนย์จะได้แจ้งไปยังปภ.หรือสมช.ในการที่จะส่งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นภาคประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภาคประชาชนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประสบภัยทั้งสิ้น
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ตามชายฝั่งทั้งหมด อย่างเช่นกำมะลากะตะกะรนป่าตองอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะมีค่อนข้างเยอะ
คือเรามารวมกันอย่างที่คุณบุญยงบอกว่าส่วนใหญ่เป็นจิตอาสาหมดเลย
ครับ
ทราบเรื่องแล้วมารวมกัน แล้วใครเป็นผู้สนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือส่งเสริมเวลาเราทำงานหรือจัดกิจกรรมล่ะคะอย่างนี้ อืม
ส่วนใหญ่จะใช้กระเป๋าตัวเองนะ
หมดเลยทุกคน
ก็คือใช่
นี่ต้องถามท่านวิทูลนะในส่วนของกรมลาเนี่ยเดี๋ยวให้อธิบายเรื่องนี้นิด
ยังไงคะคุณวิทูลเขาบอกว่า
คือในส่วนของกำมะลานี่นะครับ
คือ
คือ เราก็จะ ฟักกระเป๋าเองอย่างพี่จูว่าก่อน แต่ถ้าเกิดมันมีแบบงบประมาณที่ว่าต้องใช้เยอะก็ไปขอ อุดหนุนจากเป็นการส่วนตัวจากท่านนายกอบตกำมะลามั่ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทีมงานที่ว่าพอมีแรง
ค่ะ
แรงช่วยตรงนั้นนะครับ ก็มาช่วยกันสนับสนุนอุดหนุนกัน
คือหางบสนับสนุนกันเอง
หากันเอง
หางบสนับสนุนกันเองใช่
เวลาจะจัดหรือจะทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริง
จะเป็นจะเป็นในเรื่องของการอบรมนะ เราถึงจะเขียนเป็นโครงการแล้วก็ของงบไป
ค่ะ
แล้วก็จัดเทรนกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดึงดึงเอาผู้ที่มีความประสงค์ แล้วก็จิตอาสาจริงๆ อยากที่จะมาร่วมกันเป็นเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเพื่อนเตือนภัยภูเก็ตเนี่ยเขาจะมีการเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือ alert กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ
ค่ะอ่าน
ไม่ว่าจะเป็น แผ่นดินไหวเอ่ยฟ้าร้องอะไรก็ดีนะซึ่ง
ค่ะ คือไม่ใช่เฉพาะเรื่องคลื่นภัยอะไรอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะเรื่อง
ดินฟ้าอากาศด้วย
ดินฟ้าอากาศทุกอย่าง
ค่ะคือเป็นภัยทางธรรมชาติที่เราจะเฝ้าระวัง
ค่ะ
ส่วนภัยทางทางภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยเราไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
อื ม
ค่ะ
คือรับข้อมูลมาจากที่ไหนคะโดยปกติแล้ว
ข้อมูลส่วนใหญ่จะรับมาจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งซึ่ง
แล้วก็มามากระจายกันเองอย่างเงี้ยคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางจูเองก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส โดยตรงจากศูนย์เตือนภัย
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นจูก็จะส่งผ่านข้อมูลผ่านทางไลน์ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเร็ว
ไวขนาดไหนพี่จูพี่จูคือจากจากศูนย์เตือนภัยมาถึงเรานี่ขนาดไหนขนาดกว่ากว่าจะมาถึงชาวบ้านเนี่ยไวไหมคะขนาดไหน
มา ไวนะคะ ไวกว่าส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สมัยก่อนเนี่ยจูเคยทดลองดูส่ง เอส เอ็ม เอส มันจะมีการการข้ามโครงข่าย แม้จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
provider แต่ละ provider เนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เราทำการอบรมแล้วก็ทำเวิร์กช็อปกันเนี่ย ตรงนั้นได้ประสบการณ์ก็คือส่งทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ย บางคนเพิ่งจะได้รับ เอส เอ็ม เอส เอาวันรุ่งขึ้นของอีกวันหนึ่งหลังจากที่อบรมเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเลยคิดว่าถ้าอย่างนี้เราใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในมือถือเนี่ยมา apply ประยุกต์แล้วก็ใช้ นั่นก็คือใช้
ค่ะ
ไลน์
เป็นไลน์กรุ๊ปอ่า
อย่างได้รับ เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยก็ copy แล้วก็ไปวางใน ไลน์ แล้วกด send
อืม
ทุกคนก็จะได้รับกันหมดเลย
คือเราทำงานในลักษณะที่มันเกี่ยวกับภัยธรรมชาติซึ่งมันเกิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเตือนในช่วงยามวิกาลมันจะยังไงคะมันจะมายังไงมันจะไปยังไงอ๋อ
มันก็ alert อะค่ะ ก็ทำงาน อย่างจูเนี่ยจูจูก็จะตื่นอยู่ตลอดนะคะ
อืม
เวลามี เอส เอ็ม เอส มาก็จะตั้ง เสียงที่มันค่อนข้างจะดังๆสักหน่อยตกใจ
ให้มันตกใจนิดนึง แล้วแต่ละท่านล่ะคะอ่ะเพราะว่าเราทำงานอย่างนี้เนี่ย
อ่า อือฮึ
กลายเป็นยามวิกาลของคนอื่นก็จะไม่ใช่ยามวิกาลของเราแล้ว
ค่ะ
เราเราเราจัดยังไงคะเราทำยังไงคะอย่างของคุณบุญยง
ก็ใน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 ส่วนของของของถลางนะครับก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่จูบอกก็คือในในส่วนของจังหวัดนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะส่งมายังพี่จูก่อน
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นพี่จูก็จะส่งต่อไปยัง อำเภอทุกอำเภอแล้วทีนี้ในส่วนของอำเภอเนี่ยเราก็จะมีไลน์ส่วนตัวนะครับมีมีไลน์ส่วนตัวของของของกลุ่มในระดับ อำเภอนะครับเราก็จะส่งต่อไปยังสมาชิกอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ของทางทาง
ในส่วนของปกโทนี่เนื่องจากว่าการติดต่อสื่อสารนี่กับในเมืองกับถลางนี่มันจะยากหน่อย
ค่ะ
ก็อาศัยดูดูจากเว็บไซต์มั่งจาก
อืม
เว็บไซต์ของกรมอุตุมั่งของต่างประเทศมั่งหรือว่าถ้ามีแผ่นดินไหวปุ๊บนี่เราก็ เอามาเปรียบเทียบกับระหว่างของกรมอุตุแล้วก็ที่มีอยู่ทั่วไปว่ามัน
ค่ะ
มันตรงกันไหมข้อมูลชัดเจนไหมถ้าเกิดชัดเจนปุ๊บเนี่ยก็แจ้งเตือนสมาชิกที่อยู่ในตำบลให้รับทราบ
ค่ะ
พอเกิดภัยปุ๊บเนี่ยสมาชิกทุกคนเขาจะตื่นตัวหมดทั้งทีเลยไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่เวลาเวลาไหนนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะนอนอยู่เลยนะ พอ พอโทรไปปลุกหรือว่าพอมีใคร เรียกว่าออกอากาศทางวิทยุนี่จะตื่นตัวโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ คือเหมือนมีกลุ่มสลับกันอย่างนี้อยู่แล้วเฝ้าเตือนเฝ้าระวังอยู่แล้ว
ใช่ใช่สลับกันได้ทาง ทางทางทางรองประธานก็สามารถประสานงานกับนายกอะไรได้ที่จะขอเครื่องไม้เครื่องมืออะไรได้หมดทุกอย่าง
ค่ะ อ่ะอย่างนี้สมมุติอ่ะเคยมีประสบการณ์กันมาบ้างแล้วแหละในหลายเหตุการณ์ขอสักตัวอย่างหนึ่งที่จะเล่าให้เราฟังว่าสมมุติว่าเกิดเหตุแล้วเราทำงานกันยังไงอย่าง
อย่างเช่นวันที่
เงี้ยค่ะ
สิบเอ็ด เมษายน
ค่ะ
วันนั้น
สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
บ้านเรามีแผ่นดินไหวเป็นของตนเอง
ค่ะแผ่นดินไหวที่นี่เลย
<laughs> ใช่ไหมคะ ใช่จำได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทุกคนก็จะรับทราบกันหมด แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเกิดตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทางทางเราเนี่ยเมื่อได้รับปึ้งปั๊บเนี่ยทางอำเภอถลางก็จะติดต่อมาว่าแผ่นดินไหวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออให้ให้หา
อ่า
จี พี เอส ดูว่าจุดที่มันไหวเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ อืม
จากนั้นเราก็แจ้งลักษณะของการสั่นไหวระยะเวลาของการสั่นไหวเนี่ยแจ้งไปที่ศูนย์เตือนภัย
ค่ะ
ให้เขาทำการประสานกับธรณีวิทยานะคะกรมธรณีวิทยา แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เขาทำการค้นหาดูว่ามันไหวตรงไหน เพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างซอฟต์กับเรื่องของข่าวลือ
ค่ะ
นะคะดังนั้นเป็นภารกิจหน้าที่หลักของเราด้วยที่จะต้องสยบข่าวลือให้ได้
ค่ะ ค่ะ
โดยการที่เราต้องไปหาข้อมูลด้วยตัวเองณสถานที่ตรงนี้คุณบุญยงก็จะมีมีมีประสบการณ์
ยังไงคะคุณยง
นะคะ
คือ
ตอนนั้น
หลังจากที่ว่าวันนั้นนะครับที่ว่าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย
ทุกคนตกใจค่ะ
ใช่ครับทุกคนตกใจมากแล้วทีนี้คือถ้าสมมติว่าเราไปอ้างอิงกับกับแหล่งข่าวหลายๆแหล่งข่าวนะครับแหล่งข่าวหลายๆแหล่งข่าวเนี่ยเขาจะออกข่าวแต่ละจุดเนี่ยไม่ตรงกันสักจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อเตือนภัยเนี่ยเขาต้องการจุดที่ว่าแน่ชัดมากๆนะครับและทีนี้ก็ผมก็ประสานไปยังพี่จูนะครับประสานไปยังพี่จูและทีนี้เพื่อต้องการขอจุดพิกัด
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าจากกรมธรณีวิทยาเนี่ยคือส่งพิกัดมาเลยครับว่าพิกัดไหนหลังจากนั้นเราก็ป้อนข้อมูลลง
ค่ะ
จี พี เอส
ค่ะ
ลง จี พี อาร์ เอส นะครับเพื่อที่จะหาพิกัด
ค่ะ
ในส่วนของถลางเราก็คือในช่วงเวลานั้นนะครับเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันจะมีปัญหาในการติดต่อสื่อสารนะครับโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างจะล่ม
อืม ค่ะ เราทำไง
เพื่อนเตือนภัยเนี่ยจะใช้วิทยุสื่อสาร
อ๋อ
วิทยุสื่อสารเนี่ยจะเป็นพระเอกในตอนนั้นนะครับเราจะใช้วิทยุสื่อสารเนี่ยในการประสานเหตุก็จะเรียกสมาชิกในโซนของถลางนะครับได้ประมาณสัก
ค่ะ
สี่ห้า คนหลังจากนั้นเราก็พยายามหาจุดพิกัดที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับพอเราได้จุดพิกัดเสร็จเราก็ยังเราก็จะประสานไปยังพี่จูต่อเพื่อที่จะส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยไปทางส่วนกลาง
ค่ะ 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 อ่ะส่งมาแล้ว
ครับผม
ส่งให้พี่จูแล้วพี่จูส่งไปทางส่วนกลางแล้วเขาว่าไงคะ
ค่ะ
อ๋อ
ส่งแจ้งทางส่วนกลางว่าเราเราเราพบเจอตาม จี พี เอส ที่เขาแจ้งอะนะคะ
ค่ะ
หมายเลขที่สามารถติดต่อทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้เนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่งเก้าสอง
ค่ะ หนึ่งเก้าสอง
อ่าหนึ่งเก้าสองสามารถโทรได้ตลอดเวลาจะมีเจ้าหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์เขารับอยู่ ตอนนี้ก็สามารถแจ้งไป
ค่ะ
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยจะ direct ตรงไปยังศูนย์บางนา ตรงนั้นจะเป็นศูนย์ปฏิบัติการของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ค่ะ
ในการที่จะประมวลผลทุกอย่าง
ค่ะ
ก็อาศัยว่าเราค่อนข้างใกล้ชิดก็เลยขอข้อมูลก่อน ส่งข้อมูลไปก่อน เพื่อที่จะได้ได้สรุปสถานการณ์ณเวลานั้นว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยเพื่อที่จะให้ทางศูนย์เตือนภัยเนี่ยทำหนังสือแล้วก็ส่งมายังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในส่วนของราชการ
ค่ะ
ค่ะ
คือ แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยถ้าในแง่ของประชาชนทั่วไปนะคะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ บางทีเราไม่ไม่ทันรู้เรื่องอะไรยังไงอยากจะรู้เรื่องก่อนอยากจะรู้ข้อมูลจากเพื่อนเตือนภัยอย่างเงี้ยอยากจะมีส่วนรับข่าวสารข้อมูลจากเพื่อนทำยังไงคะ
ถ้าเป็นกรณีที่ท่านทำงานอยู่ในออฟฟิศแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมเพื่อนเตือนภัยนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าสอง
ค่ะ
ดอท คอม
ค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าท่านอยู่ในพื้นที่ที่มีเครือข่ายของเพื่อนเตือนภัยเนี่ยปฏิบัติภารกิจหน้าที่อยู่อย่างเช่นอาจจะทำงานในโรงแรมนะคะหรือบางท่านอาจจะขับรถรับจ้างขับรถตู้อยู่
ค่ะ
อันนี้เรามีหลากหลายอาชีพ ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็จะได้รับเมสเสจที่เหมือนกัน
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดที่มาจากศูนย์เตือนภัยมาแบบแบบแบบไหนนะคะ ก็จะส่งตรงไปยังเครือข่ายแบบนั้น
ค่ะ
ว่ามีผลกระทบหรือไม่มีผลกระทบ อันนี้เป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสาร เพื่อที่หนึ่งสมาชิกหลายๆท่านก็ได้รู้ค่าข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการช่วยกันสยบในเรื่องของข่าวลือ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้จะมีมีข้อมูลจากศูนย์เตือนภัยมาเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเราเคยเจอกันเยอะว่ามีข่าวลือโน่นนี่นั่นเยอะแยะ แล้วบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวค่อนข้างจะเซนซิทีฟ
ค่ะ
ดังนั้นการที่เรามีเครือข่ายค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาที่มีข่าวลือมาเนี่ย เครือข่ายเหล่านี้เขาจะบอกว่าเนี่ยศูนย์เตือนภัยก็ส่งมาอย่างนี้ ไม่มีผลกระทบนะ
ค่ะ
ทุกคนก็จะสบายใจ
ค่ะอย่างสมมุติในแต่ละพื้นที่นะคะบางคนอยู่ในเมืองบางคนอยู่ถลางบางคนอยู่กระทู้อยากจะเข้ามาทำงานด้วยร่วมด้วยได้ไหมคะเรากำหนดไหมคะว่าคุณสมบัติต้องเป็นยังไง
ไม่ไม่ไม่มีกำหนดนะอย่างของของกมลานี้เพราะว่าอย่าลืมว่าวิทยุเครื่องแดงเนี่ยนะ
ค่ะ
พวกยามพวกโรงแรมเขาใช้เยอะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมีเมื่อมีเหตุขึ้นมาเราก็แจ้งเตือน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าบางคนไม่ได้เป็นสมาชิกของเขารู้พอเปิดปุ๊บนี่เขาก็ฟังได้ทันทีเลย
ก็รู้อยู่แล้วอืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านยามเวลาพวกยามต่างๆเนี่ยเขาสามารถรู้ได้นี่นี่วิธีการการกระจายข่าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่มีประโยชน์มากทีเดียว
ก็คือยังไงก็คือสามารถที่จะคือใครสนใจอยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเป็นสมาชิกอยากจะทำงานแบบพวกเราที่เป็นจิตอาสาก็เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
เข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลย
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนคะสมมุตินกอยู่ถลาง อ่า
ถลางก็จะขึ้นอยู่กับเขตถลาง
อยาก อยากเป็นสมาชิกด้วยต้องติดต่อที่
ก็ต้องคุณ คุณปุญยง
ครับ
คุณบุญยง
ค่ะ
ที่ไหนคะไปยังไงอ่าเข้าไปยังไง
ก็โดยปกตินะครับทางทางอำเภอทุกอำเภอเนี่ยเราจะมีศูนย์ประสานงานของเราอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ก็อย่างกำมะลากำมะลาก็มีในเมืองก็มีอำเภอถลางก็มีครับคือ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อประชาชน ที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปที่ศูนย์ประสานงานได้ นะครับเพื่อที่จะ ไปขอข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
ครับผม
ได้ยินว่าคุณวิทูลเคยเจอมีประสบการณ์ ประสบการณ์ที่น่าสนใจยังไงคะอืม
ก็ประสบการณ์ตอนนั้นคือณตอนนั้นเรายังไม่มีชุมชนเครือข่ายนี้เนาะ
ไม่ยังยังไม่มีเครือข่าย
เรา
ยังยังไม่มีนี่เลยเครือข่ายเพื่อเตือน
ฮะตอนนั้น
ยังไม่มี
ภัยเลย
ในส่วนกมลายังไม่มีครับ
เครือข่าย ยังไม่มีเครือข่าย
ค่ะแล้ว
แต่แต่แต่โดยหน้าที่การงานผมตอนนั้นคือ ก็จะชอบพกวิทยุอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ แสดงว่าเล่นวิทยุมานานแล้ว
ก็เล่นไปตามภาษาหนุกๆกับเพื่อนอะไรนะครับแต่ถึงที่นี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่มีประสบการณ์จริงที่ว่าก็เกี่ยวกับเรื่องสึนามินะฮะตอนนั้น
ค่ะ
คือยังไม่รู้จักคำว่าสึนามิสึนามิคืออะไรไม่รู้จักนะครับตอนนั้น
ค่ะ ยังไม่เกิดตอนนั้นยังไม่มีเหตุการณ์สึนามิหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นคือยังไม่รู้จักแต่วันที่มีประสบการณ์วันนั้นจริงคือวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือปีที่เกิดเรื่อง
ปีที่เกิดเรื่องนั้นเลยครับ <laughs> วันนั้นเลย
เป็นยังไงคะ
คือวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ คือปกติผมต้องไปเปิดร้านของผมอยู่แล้วคือผมเปิดร้านขายมือถือซ่อมมือถือนะครับ
ค่ะ
แถวถนนสายเมนกมลา วันอาทิตย์ผมจะเปิดเลทหน่อยนะครับ
ค่ะ
ถึงที่นี้ วันนั้นก็ประมาณ แปดโมงกว่าๆหลังจากทานกาแฟในบ้านเสร็จก็จะไป
ค่ะ
เปิดร้านขับมอเตอร์ไซค์ออกไปพอไปถึงแถวสี่แยกไฟแดงเข้าอบตกมลานะครับสายป่าตองหาดสุรินทร์นั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีผู้คนแตกตื่นก็เห็นแบบ ทีมงานพรรคพวกที่ว่าทำงานแถวชายหาดอยู่แล้วก็
ค่ะ
เด็กเรืออะไรพวกนั้นนะครับเขาเขาวิ่งกันโอลหม่านเข้ามาในหมู่บ้านผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าน้ำขึ้น
ค่ะ
ผมว่าน้ำขึ้นยังไงน้ำขึ้น
อืม
บอกน้ำท่วม
ค่ะ
ผมไม่เชื่อผมบอกไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก
ไม่มีใครคิดได้ว่าจะ
ไม่มีใครคิดครับแต่ทีนี้ก็มีเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานการเมืองได้หนึ่งคนขับรถมาตัวเขาดำนะครับแต่ตอนนั้นหน้าเขาขาวหมดแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ <laughs> เขาเปิดหน้าซีดเลยฮะใช่เขาเปิดรถผมถามว่าเป็นอะไรเขาบอกมึงไปช่วยประกาศหน่อยน้ำทะเลขึ้นมาแล้ว
หน้าซีดเลย ค่ะ ค่ะ
ผมว่าทีนี้พอพอพอพี่แกพูดงั้นผมก็เชื่อไงเพราะว่า
ค่ะ
อาวุโสกว่าแล้วก็เคยทำงานด้วยกันผมก็รีบ กลับเข้าหมู่บ้านนะครับ เขาผมก็ไปขอใช้เสียงตามสายของของมัสยิดหมู่หกมันนาคานะครับเพราะวันอาทิตย์นี้ก็จะเปิดสอนศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ก็กูบอกตัวอิหมัมว่าอิหมัมขอใช้เสียงตามสายหน่อยนะ
อ๋ออ๋อ
แกบอกมีอะไรผมบอกประกาศให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าในส่วนตรงนี้ ตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมาแล้วน้ำท่วมผมบอกงี้
ค่ะ
ผมก็ขอใช้เสียงตามสายประกาศ ประกาศเสร็จผมก็บอกให้ให้ให้นักเรียนแต่ละอพยพขึ้นเขาก่อน
ค่ะ
ใครที่พอจะหลบได้หลบก่อนนะครับทั้งที่ผมยังไม่มองเห็นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกไปที่อ่าที่อ่าอ่าโรงเรียนบ้านกมลานะครับตอนนั้นยังเป็นโรงเรียนบ้านกมลาอยู่
อืม ค่ะ ภาพที่เห็นนี่ก็คือภาพวันที่เกิดเหตุ
ก็
ใช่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 วันที่เกิด
ใช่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 วันนั้น
ค่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้
เลยครับ
เมื่อสิบปีที่แล้วอืม
ใช่ครับใช่ พอไปถึงพอไปถึงที่ที่ที่ไม่ทันถึงโรงเรียนแล้วครับถึงที่ที่ที่วัด
ค่ะ
ก็ไปอยู่บนสะพานกันก็มีไอ้คนที่ไปคอยดูเหตุการณ์ก็มีอยู่เต็มครับ ผมก็เลยไปยืนรออยู่แป๊บหนึ่งจังหวะนั้นก็มีขึ้นลูกสุดท้ายอะกำลังเข้ามาอีกขึ้นลูกสุดท้ายนี่ขึ้นลูกที่ใหญ่ที่สุด
มา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเป็นขึ้นที่กวาดล้างนะฮะขึ้นนั้น
ค่ะ
ก็ทะลักเข้ามาจากฝั่งทางไปหาดสุรินทร์เขาม้วนตัวเข้ามา
ค่ะ
ลักษณะของคลื่นนี่มาแบบ น่ากลัวมากคือหมายถึงว่ามีทั้งเสียงลมอื้อเข้ามา ในน้ำจะขุ่นคลักดำมาเลยครับ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าบอกพวกว่าหนีก่อนดีกว่าอย่าอยู่เลยตรงนี้มันต่ำผมบอกงั้นก็วิ่งขึ้นบนเขา
ค่ะ ขึ้นไปอีกอืม
ฮะก็เลยขึ้นบนเขาที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นโรงแรมอันดาราอยู่
แล้วก็ถ่ายถ่ายภาพลงมาที่เป็นภาพวัดอะที่ว่าเห็นหลังคาเนี้ยนี่ก็คือคือคือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผมก็เลยถ่ายภาพไว้ด้วย
ก็เลยได้เก็บภาพ
ถ่ายไปด้วยร้องไห้ไปด้วยนะครับตอนนั้นคือแบบไม่นึกว่าจะเกิด
ภาพนั้นเนี่ยที่ว่าเห็นเห็นกันหมดเลย
ค่ะ
ร้องไห้ไปรอจนน้ำมันทะลักขึ้นมาจนสุดแล้วก็หยุดแล้วก็ แค่ช่วยเวลาแป๊บเดียวเขาก็ลากกลับ
ค่ะ
ลากกลับตัวนี้มีทั้งรถทั้งเศษไม้อะไรเยอะลากลงทะเลไปเลยครับ ก็วันนั้นทำให้ผมฝันร้ายมาตลอด
แสดงว่าพวกเราผ่านอย่างนี้มาหรือเปล่า เลย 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 เลยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้มาเป็นจิตอาสาของเรื่องนี้
ถูกต้องฮะถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะคะ แหม เสียดายเวลาเรามีน้อยช่วงท้ายรายการอยากจะให้แต่ละท่านฝากคนละสั้นๆ ในเมื่ออีกไม่กี่วันนี้นะคะ อีกไม่กี่วันนี้ภายในสัปดาห์นี้อีก สองสาม วันนี้ก็จะครบรอบ สิบ ปีแล้ว สึนามิผ่านไปไวมาก อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน และอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของเครือข่ายของพวกเรา ในเรื่องของความเป็นจิตอาสาตรงนี้ เชิญค่ะ
ค่ะในส่วนของการเตือนภัยนะคะถ้าหากว่าเราเรียนรู้ในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย
ค่ะ
เราจะเข้าใจเขาเข้าใจธรรมชาตินะคะการเรียนรู้ภัยพิบัติถ้าหากว่าเรารู้ทันเนี่ยเราก็สามารถรับมือเขาได้โดยที่ไม่ตื่นตระหนก เราจะต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นข้อมูลข่าวสารที่มาจากหน่วยงานที่สามารถเชื่อถือได้ซึ่งเป็นส่วน หน่วยงานที่เป็นของภาครัฐนะคะถ้าหากว่าเป็นข่าวลือโน่นนี่นั่นใครแชร์มาอะไรมาเนี่ยเรื่องของการแชร์อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันบางทีก๊อปมาแล้วก็วางก๊อปแล้วก็วางบางทียังไม่ได้ดูข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้ตรวจสอบก่อนนะคะ
ให้ตรวจสอบก่อนแล้วก็ในส่วนของเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะอยากที่จะเรียนรู้ว่าเพื่อนเตือนภัยเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอะไรยังไงแบบไหนเข้าไปดูเบื้องต้นกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าสอง ดอท คอม นะคะ
ค่ะเอฟ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าสอง
ใช่แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีไลน์ในเรื่องของ
ค่ะ
Warning News เอาไว้
ค่ะ
ตรงนั้นถ้าสนใจก็สามารถไปคีย์ไปคีย์แล้วก็แจ้งเอาไว้ว่าอยากจะได้
เข้าไงคะ
ไอ ดี ไลน์ ยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เปิดสองห้องละเต็ม
อ่า
เป็นการแจ้งเตือนภัยนะคะซึ่งซึ่ง
ค่ะ
Warning News เนี่ยเราใช้ทั่วประเทศ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ใช้ทั่วประเทศ
คุณบุญยงอยากจะฝากอะไรคะ
ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับค่อนข้างจะเกิดภัยพิบัติบ่อยครั้งนะครับอยากให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยพยายามตื่นตัวโดยตลอด ตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตระหนก
อืม
ครับผม
ค่ะ คุณวิทูลล่ะคะ
อ่าอยากฝากสั้นๆอย่างคุณยงว่าครับคือตอนนี้ คือถ้าเห็น คนที่พกพาวิทยุ แล้วก็จะไปว่าเขาเพราะเราอาจจะไม่เห็นว่าหัวจิตหัวใจเขา
ค่ะ
ช่วยเหลือสังคมมาตลอดแต่แต่ทีนี้ การที่มีการเตรียมพร้อม ตื่นตัว มันไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เกิดนะครับเราคือเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนิรุตคะ
ก็เช่นเดียวกันครับการตื่นตัวแล้วก็การเตรียมความพร้อมเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็ชื่นชมนิดหนึ่งปัจจุบันนี้โลกโลกโซเชียลนี่นะตื่นตัวมากกับเรื่องนี้
ค่ะ
พอเสนออะไรไปปุ๊บเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศเนี่ยทุกคนตื่นตัวกันหมด
กระจายอย่างรวดเร็ว
ก็เร็วมากนี่นี่นี่คือข้อดี
แต่อย่างอย่างที่พี่จูบอกขอให้ตรวจสอบก่อนแล้วกันนะคะ
นะแต่ว่าขอให้ตรวจสอบก่อน
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะคะที่มานั่งคุยในรายการ Niya Talk ในช่วง Talk in Trend อย่าลืมนะคะสิบท่านผู้โชคดีนะคะที่จะโทรเข้าไปรับชิมโกฟิโกปิชามฟรีๆนะคะที่ร้านโกปีเดอภูเก็ตโทรเข้าไปตอนนี้เลยค่ะศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง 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 ห้าและขอบคุณแปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ตนั่นเองสปอนเซอร์ใจดีของเราและที่สำคัญขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ Niya Talk วันนี้หมดเวลาแล้วนิตยาลาไปพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ